เอาล่ะเรากลับมากันอีกครั้งกับเกม Need for Speed Unbound นะครับผมก็มาเล่น mod ตำรวจกันนะครับวันนี้เรามากับในรถ Nissan Skyline gtr r สามสิบห้า นะครับผมไม่มี Skyline นี่ ใช่ไหมเออ Nissan คันนี้มันไม่ได้ชื่อ Skyline กูนี่ มั่วจริงเลยกลับบ้านดีกว่าเราไปแต่งรถตำรวจดีกว่าครับ มาครับผมเรามาแต่งให้รถคันนี้เป็น r สามสิบห้า ที่ มีหวอนะครับขั้นแรกก็ใส่หวอก่อนนี่สุดเท่ หวอสุดเท่ครับแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะเป็นเครื่องประดับถ้าจะใช้ได้ก็ต้องเป็นพวก อาร์ สามสิบสี่ อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยเล่นอีกคลิปละกันวันนี้จะเอา r สามสิบห้า ก่อน เพราะมันเท่ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งรถให้มันเท่ๆก่อนนะครับ ข้างหน้าเอาอันไหนดีใช้ด้านเดียวโอเค ตอนแรกอะผมจะเปลี่ยนท่อด้วยนะ ท่อเป็นด้านหน้า อย่างนี้ แต่รู้สึกว่ามันเท่เกินไปมันไม่เหมาะกับเป็นตำรวจเอาไว้ด้านข้างละกันอันนึงปกติก็ไว้ด้านหลังสี่ท่อ ด้านหน้าอีกสองรวมเป็นหกโคตรตรึงรถตำรวจที่โคตรตรึงเอ้ยอันนี้เท่เอาอันนี้ เอาล้อแบบนิสโมไหมนิสโมแล้วกันสีดำ สุดเท่สปอยเลอร์ เดี๋ยวเอาเดิมๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวอันนี้ค่อยใส่เดี๋ยวล็อกเก็ตบันนี่ค่อยใส่นะครับผมเอาเดิมๆไปก่อนเนอะ แล้วก็ ไลบรารีเป็นรถตำรวจนะครับผมนี่ ไปเล่นกันดีกว่า เอาแหละ แอล เอส พี ดี ต้องการจับนักซิ่งทุกคนนะครับ แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี แอล เอส ไม่ได้ย่อมาจากลอสซันตอนนะครับย่อมาจากเลโชนะครับผม <laughs> แกโดนแน่ดูความเร็วนั่นสิ โอ้โหโคตรโหด สามร้อย วู้ฮู้ เท่จัด เรียกสั้นๆว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ ใส่ในตัด เอ๊ะ เอ๊ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมด้านข้างท่อมันไม่มา ทำไมมันมาด้านหลังอะ แต่ด้านหลังก็เท่นะท่านผู้ชม แล้วกูมีด้านข้างไว้ทำไมเอ๊ะ เอ๊ะแต่สวยนะ เอ๊ะลองไปแข่งสักรอบหนึ่งนะฮะ เป็นรถตำรวจที่โคตรเท่นะฮะ โอ้โหเสียงเครื่องว้าวเท่ลุงงี้เราน่าจะแต่งตัวละครเราเป็นตำรวจเนาะแต่ขี้เกียจละไว้คลิปหน้าแล้วกันผมว่าผมจะเล่นรถตำรวจเยอะๆมันมีหลายคันเลยนะ ไอ้นี่แล้วกันนักร้อง วุ้นวุ้นวุ้น โอ้โหเสียงเครื่อง แค่ แค่เสียงเครื่องก็กินขาดแล้วครับ มาครับผม เราไปจับนักร้องกันอยู่ด้านขวา รถมันแรงนะเนี่ย เนี่ยคันเนี้ย เอ้ย ไป หลบไป อืม หลบไป ได้สองคันเลย เน้นๆ เน้นสายกิฟนะฮะ เพราะว่าสายดิฟไม่รอด เกมนี้สายดิฟไม่ ไม่ ไม่ค่อยไหวอ่ะ สู้พวกบอทไม่ได้ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี Lake Shore Police Department หลบ ตำรวจจริงหลบไป เดี๋ยวตำรวจปลอมจัดการให้ <laughs> เฮ้ยเบรกเบรกเบรกมาแล้วครับ นี่เบียด เบียดนักแข่ง เบียดนักแข่ง จับ จับ มันมีแบบ มันน่าจะมีโหมดแบบ ไอ้นี่นะ โอ้ จับนักแข่ง ต้องไปเล่นภาคอื่นน่ะ มีภาค Rival อ่ะน่าเล่น แต่ว่าแต่งรถบ่ได้ ถ้าใครอยากดูผมเล่นตำรวจแบบจริงจังนะครับ ในเกม Need for Speed เนี่ยนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวไปเล่นภาคอื่น เพราะภาคภาคนี้มันเล่นไม่ได้ เอ้ยมันเล่นได้แต่ว่ามันเล่นในโหมดออนไลน์ไง แต่ผมไม่มีเพื่อนเล่นละ เออ ลองไปเล่นดีไหม เออ เล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไปหาจอยตี้คนอื่นเขา น่าสนใจนะ เอซอยู่ไหนวะ ไอ้นักร้องอ่ะ เอ็น พี ซี บอท บอท หลบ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 หัวหัวหัวข่วยข่วย อันนี้มึงใครเนี่ย แม็กลาเรนเหรอ อืมอืมเบียด โอเอสมันเข้าที่หนึ่งมาแล้ว แย่แล้ว โอ้ my god เฮ้อจับไม่ได้ หมายถึงให้ ให้มันลงอันดับต่ำกว่า อืมแปดหมื่นสามเน้นๆ เสียตังค์เอาเราไปแต่งเอ่อสปอยเลอร์ให้มันใหญ่กว่านี้ดิ เอาละเรามาเปลี่ยนสปอยเลอร์กันนะครับ ให้สปอยเลอร์มันใหญ่โตอลังการงานสร้าง แล้วก็เปลี่ยนท่อนะครับผม เปลี่ยนท่อให้มัน เอ่อ เป็นด้านหน้านะฮะ เปลี่ยนริมสักหน่อย เอาเป็นล้อเวิร์ก ล้อแม็ก ล้อแม็ก เปลี่ยนล้อแม็ก ล้อเวิร์ก ล้อเวิร์ก ผมชอบล้อเวิร์กนะ เท่ นี่ล้อเวิร์กของผม เจอแหละ แล้วทำไม <laughs> กล้องมุมกล้องมันเป็นอย่างนี้ เล่นสักสามสนามนะครับผม โอ้โห โคตรเท่ อันแรกก็ว่าเท่แล้วนะ อันนี้เท่กว่าอีก โอ้โห โคตรเท่เลยครับ อืม เท่ เท่เกิน พี่ นี่รถตำรวจอ่ะเนี่ย ไป เราไปจับนักซิ่งกันดีกว่า แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี นั่นคือ แอล เอส พี ดี นะครับ เพราะพวกเราคือเจ้าหน้าที่จะจัดการกับทุกคน เดี๋ยว กูเห็นตำรวจจริง <laughs> ไม่ ไม่สู้ เราปลอมตัวมาท่านผู้ชม เออ เราปลอมตัวมา เอา เอ แซ ว่าไง เอ เอส เอ พี เอ แซ เป็นเลด Big City Life มา เทจับ Action and Camera แล้วครับ โอเค เอแซนี่เรียบร้อย อันดับตกไปแล้วครับ แต่รถแม่งแรงนะ เอาจริง จับจับจับไม่ขึ้นไม่ขึ้น นี่เบียดเบียด ก็มาเด็กครับ บางลายบางลายครับคุณผู้ชมบางลาย บางลายบอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย มุมกล้องมุมกล้อง โคตรแรง เฮ้ยมันมาแล้ว เอ้ยไงชนเลยไม่ขึ้นที่หนึ่งหรอกนะ แกไม่มีสิทธิ์ หลบหลบหลบอืมหลบ เอ็น พี ซี หลบชาวบ้าน โหดูการกดในตัดดิ ว้าว เท่จับ ภาคอื่นไม่มีนะครับผมมีภาคนี้ภาคเดียวหลบไปได้เมดูซ่า ตั้งแต่คลาส A แล้วนะ เฮ้ย ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ยังไงยังไง เมดูซ่าผมเมดูซ่าจะแซงว่าจะแซงว่าไม่ให้แซงหรอกนะไม่ให้แซงหรอกนะ เอ้ยไม่ให้แซงแย่แล้ว แย่แล้ว ลงมาเดี๋ยวนี้ แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจกรุณาลงจากอันดับต้นๆเดี๋ยวนี้โอ้ย เอแซมาว่ะท่านผู้ชม เราต้องอย่าให้มันได้อันดับ ต้นๆต้องดักมันไว้มันอยู่ข้างหลังผม หลบซิคุณตำรวจเกะกะ ผมคือเจ้าหน้าที่แห่ง เลโซเลโชซิตี้นะครับผม เฮ้ยมันมันจะหลบโอเคมันไปทางนู้น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่า ดักทางได้ครับผม มันก็ไม่ขึ้นอันดับต้นๆละสบายใจละ โอเคตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะ เข้าเส้นชัยนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม อุ๊ยต่อไปไปจับเมดูซ่าดีกว่าฮะ จริงๆถ้าจับเมดูซ่ารอบนี้ก็ชนะนะ จับได้จับได้ จะดูว่าไอ้นักร้องนั่น เอ แซ เอ แซ <laughs> ชื่อนักร้อง น่าจะอ่าน เอ เอส เอ พี นี่จับได้แล้วไอ้น้อง เอ๊ะได้เท่าไหร่ นายอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ยนายอยู่ที่ห้า <laughs> ไปกันต่อครับ ไปจับเมดูซ่ากัน หมั่นไส้ตั้งแต่คลาส A คลิปที่แล้ว เอาเมดูซ่าครับ เป็นรถที่ไม่ใช่เป็นรถเด็เป็นบอทที่มันก็รถไม่ได้แรงอะไรนะ แต่แบบแม่งโคตรโกงอะหมายถึง เอ่อเขาเรียกว่าไงดี ระดับระดับ เอ่อ ตัวเลขอะเลเวลมันอะน้อย อ่าเมดูซ่าเดี๋ยวเจอฉัน งูพิษ <laughs> ไปโหดูดิ ดูเมดูซ่าดิคุณผู้ชม ไปนู่นละ ฉันจะจับแก มานี่ซะ ดีบอดีบอดีหมอดีโบดีโบฮึฮึเบียดครับ เบียดมันนะคุณผู้ชม นั่นนั่นตรงกลางแม่งฉลาด เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเรา เดี๋ยวเจอ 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 เอา เอส พี ดี เอา เอส พี ดี เล็กโชครับ เล็กโชซิตี้ครับผม เล็กโชซิตี้ดี อืม Police Department อ่ะเรียบร้อย แตก เฮ้ย เอแซ เอแซ ล็อกกี้ดีกว่า เรียกว่าล็อกกี้ดีกว่า เรียกชื่อแม่งแปลกๆเฮ้ยล็อกกี้นายไม่มีสิทธิ์ขึ้นข้างบนนะ นี่ โดน เฮ้ย อันดับมันไม่เปลี่ยน อย่าแล้วคุณผู้ชม แต่เมดูซ่าเรา โอ้โห ท้ายสุดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมดูซ่ากูไปไหนอ๋ออ๋อ อยู่นี่ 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 นางงูพิษ เมดูซ่า โอ้ย คุณตำรวจเกะกะ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมไปเอา เออ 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 กูอยู่ไหนเนี่ย เออ เออ อ้าว เจ๊ง อ้าว อ้าว ชี้หายละ เอ้ย โอ้โห โดนวางยา มึงใครเนี่ย ซิมิชุ เดอะทุย ชิมิสุ เออ มึงวางยากูเหรอ เอาไงวะ เฮ้ย วางยาเหรอ วางยา วางยา อย่างงี้ต้องเอาคืนนะ ล็อกกี้อยู่ไหนวะ นี่ไง ล็อกกี้หล่นมาแล้ว ไปมึงหล่นไปที่เดิม ไปที่ของเจ้า เจ้าไม่ใช่ที่ตรงนี้ ลบ ลบ แม่งเบรก แม่งเบรก เดี๋ยวก่อน มึงเบรกได้ยังไง อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้ย กูด้วย เฮ้ย ซ่อมรถ ซ่อมรถ โอ้โห อย่างน้อยก็จัดการเมดูซ่าได้นะครับ ตอนนี้เราวิ่งมา ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสนามแล้วนะครับผม สามร้อยแปดสิบ วิ่งได้เท่านี้แหละ รถตำรวจ ผมว่าผมจัดการในสองตัวบนไม่ได้อะแม่งวิ่งกันสี่ร้อย โหดเกิน เอ๊ะ เมดูซ่าอยู่ไหนครับ <laughs> ผมงง มันตามตูดเรามานี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าบอกว่า ดี เอ็น เอฟ ไป What <laughs> ทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้ล่ะเมดูซ่า งง บั๊กแน่เลย น่าจะบั๊กเอเราได้ที่สามนะฮะ ทำไมล็อกกี้มันเก่งจังวะ บอทโกงอ่ะ class S นี่ล็อกกี้มันยืนหนึ่งเลยนะ ถ้า class A ก็เมดูซ่านะครับ แต่เมดูซ่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เอ๊ะ นี่อ่ะแล้วอันนี้ผมต้องหนีตำรวจป่ะเนี่ย ผมเป็นตำรวจที่ต้องหนีตำรวจคืออะไรวะ <laughs> คืออะไรอ่ะ ผมเป็นตำรวจนะ แล้วทำไมผมต้องหนีคุณตำรวจอีก เอ้า เอาชนะเฉย เอ้า เอ้า โอเค โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่นแบบเปิดวอลได้ดีกว่า เพราะอันนี้มันเปิดไม่ได้เนอะครับผมก็ตามนี้นะฮะสำหรับ mod ที่มีอันนี้คือ mod ชื่อเอ่อ Cop Car Pack นะครับผมอ่าใน Need for Speed Unbound ก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมถ้าสำหรับใครที่สนใจนะฮะ แต่ว่าขอเตือนไว้อย่างหนึ่งวอลมันใช้งานไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่รถเอ่อใน Official นะครับผมเขาก็แค่ใส่มาเฉยๆ มันไม่มีกฎหวอสำหรับรถคันอื่น โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผม รอบหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับผมแล้วเจอกัน